อันนี้คือ วิตามินซีชั้นยอดนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนตั้งชื่อนะฮะ มีทั้งหาวทั้งโหนะ คุณสาธุก็รีวิวไปเรื่อยเฉอยนะครับ เห็นอะไรที่สวยๆงามๆก็ต้อง เอามาแบ่งปันกันนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ดูแล้วมันสวยงามมากนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทั้งหลายนะครับ เช้าวันนี้ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้คุณสาธุมาเดินตอนเช้าๆนะครับ เพราะว่าช่วงเย็นๆวันนี้มีธุระ อาจจะไม่ได้เดินก็เลยมาเดินตอนเช้าแทนนะครับ ก็ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ ยังคงดำรงชีวิตอยู่ ผ่านไป แล้วหนึ่งคืนนะครับ นี่คือภาพความสับสนวุ่นวายของถนนเส้น ลาดพร้าวนะฮะ ชีวิตคนเมืองก็แบบนี้แหละฮะหนีไม่พ้นเรื่อง รถติดเรื่องควันพิษนะฮะ ข้างบนนี้ก็กำลังก่อสร้างรถไฟฟ้า นี่คือถนนเส้นลาดพร้าวนะครับ ข้างหลังนี่ก็คือทางด่วนรามอินทรา เมื่อนี้คุณสาธุเดินออกกำลังกายมาก็มาเจอดอกไม้สวยๆนะครับ ก็เลยจะรีวิว ดอกไม้ พวกนี้นะครับ ก่อนที่มันจะร่วงโรย ไปตามกาลเวลาหมดไปซะก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้คุณสาธุก็จะขอจบคลิปไว้กับดอกไม้นี่แหละนะฮะ ของสวยๆงามๆริมทางนี่แหละครับ ดอกไม้ริมทางบางทีมันก็มีความหมายมีประโยชน์ มีคุณค่านะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ครับ